เอ้า เรื่องนี้ต้องฟังให้จบครับพี่น้อง เพราะมันไม่ได้จบแค่ผัวพาชู้ไปโรงแรม แต่มันมีพีคกว่านั้นอีก ภรรยาสาวคนหนึ่งในบราซิล จับได้ว่าสามีแอบพาชู้สาวไปโรงแรมเล็กๆ แน่นอนครับ นางตามไปจับให้ได้คาหนังคาเขา เปิดประตูปุ๊บ เจอสามีกึ่งเปลือยกำลังจะบรรเลงรัก แค่นั้นยังไม่พอ ชู้สาวก็กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำด้วยนะครับ ฟังแล้วก็น่าจะจบตรงนี้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เพราะในห้องน้ำนั้นมีผู้ชายอีกคนร่วมวงด้วย ฟังแล้วอึ้งไปเลยครับ ทรีซัมแบบสองชายหนึ่งหญิง แต่มหากาพย์มันอยู่ตรงนี้ ผู้ชายคนที่สามน่ะ ดันเป็นน้องชายแท้ๆ ของภรรยา โอ้โห ไม่รู้จะขำหรือจะร้องไห้ดีครับเรื่องนี้ พอน้องชายเห็นพี่สาวก็รีบวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน ส่วนพี่สาวถึงกับพูดไม่ออก ร้องไห้แล้ววิ่งออกจากโรงแรมไปเลย คลิปหลุดเรื่องนี้กลายเป็นไวรัลในบราซิล คนดูเป็นแสน คอมเมนต์เป็นหมื่น ต่างพากันสงสารภรรยาที่ไม่แค่โดนสามีนอกใจ แต่ยังเจอน้องชายตัวเองมาแจมอีก แบบนี้ก็ได้เหรอครับพี่น้อง